รู้หรือไม่ ในไทยเคยมีโรงงานผลิตตุ๊กตาที่อยู่ๆ ก็เกิดไฟไหม้ปริศนา ทั้งที่เพิ่งผ่านพิธีปลุกเสกมาไม่นาน นี่คือเรื่องจริง หรือแค่เรื่องเล่า
ย้อนกลับไปช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีโรงงานผลิตตุ๊กตาแห่งหนึ่งในย่านชานเมืองกรุงเทพ ชื่อเสียงโด่งดังในด้านการส่งออกตุ๊กตาเด็ก ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาน่ารักน่ารักหลายพันตัวต่อเดือน แต่พนักงานหลายคนกลับพูดกันว่า ที่นี่ไม่ธรรมดา ตุ๊กตาบางตัวเหมือนมีชีวิต หลายครั้งที่แม่บ้านเห็นเงาคล้ายเด็กวิ่งผ่านตอนดึก บางคนได้ยินเสียงหัวเราะเด็กเบาๆมาจากห้องสต็อก หรือบางคืน ตุ๊กตาที่วางเรียงกันอยู่ กลับเปลี่ยนท่าทางเอง เรื่องเริ่มน่ากลัวขึ้น เมื่อหัวหน้าฝ่ายผลิตคนใหม่อยากเพิ่มยอดขาย เลยไปทำพิธีปลุกเสกตุ๊กตา หวังให้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า หมอผีบอกว่า อย่าเสกเยอะ อย่าเล่นกับของแบบนี้ แต่เขาไม่ฟัง หลังเสร็จพิธี ยอดขายดีขึ้นจริงๆ แต่สิ่งแปลกๆเริ่มหนักขึ้น ตุ๊กตาบางตัวมีคราบเลือดติดที่ปาก คนงานเจ็บป่วยโดยไม่มีสาเหตุ บางคนประสบอุบัติเหตุในโรงงานแบบไร้คำอธิบาย แล้วคืนหนึ่ง เวลาประมาณตีสอง เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ ลุกลามรวดเร็วเหมือนมีใครจุดน้ำมันไว้ทั่วโรงงาน เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้ามาดับ แต่พวกเขาต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ตอนเข้าไปได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ แต่ไม่เจอเด็กสักคน ที่แปลกคือ ตุ๊กตาหลายตัวในโกดัง รอดจากไฟไหม้อย่างน่าเหลือเชื่อ เหมือนมีใครปกป้องไว้
หลังเหตุการณ์นั้น มีคนเห็นตุ๊กตาที่เหลือ ถูกนำไปขายต่อในตลาดมือสอง แต่ทุกบ้านที่ซื้อตุ๊กตาเหล่านั้นไป กลับมีเหตุการณ์ลึกลับเกิดขึ้นไม่หยุด คุณกล้าซื้อตุ๊กตามือสองที่ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน หรือเปล่า หลังเหตุการณ์นั้น มีคนเห็นตุ๊กตาที่เหลือ ถูกนำไปขายต่อในตลาดมือสอง แต่ทุกบ้านที่ซื้อตุ๊กตาเหล่านั้นไป กลับมีเหตุการณ์ลึกลับเกิดขึ้นไม่หยุด คุณกล้าซื้อตุ๊กตามือสองที่ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน หรือเปล่า